สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรีย ตอนนี้นะคะบีก็อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ค่ะเพื่อนๆ เรายังอยู่ในวีนนะคะ วันนี้เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะมาทำอาหารฝรั่งนะคะทำแบบง่ายๆนะคะ ให้แฟนทานค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าบี เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้บีจะทำอะไร แล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่วีนจากเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะให้เพื่อนๆชมดูนะว่า <laughs> วิวช่วงนี้นะคะมันเป็น มันเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้มันก็ใกล้จะหน้า ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้มันก็จะเปลี่ยนสีนะคะ ตอนนี้เเวลาตอนนี้ เป็นเวลาจะสองทุ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ยังมีแสงแดดอยู่พระอาทิตย์กำลังตกนะ เสียงดังนะคะ ค่อนข้างที่จะเสียงดังเพราะว่าอพาร์ตเมนต์บีอะค่ะมันอยู่ติดกับถนนเลยเพื่อนๆ เอาละค่ะ เดี๋ยว เราไปเริ่มทำอาหารกันเลยดีกว่า ส่วนประกอบนะคะ มันก็จะมีมันฝรั่งค่ะเพื่อนๆ บีก็ได้ปอกนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราจะเอามันฝรั่งอันนี้นะคะ ไปต้ม เพื่อที่จะทำ Kartoffelpüree นะคะ ก็จะหั่นให้มันชิ้นเล็กๆค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะได้สุกเร็วๆนะ ส่วนหัวหอมนะคะ เราก็จะหั่นสไลด์ค่ะเป็นบางๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะเอาไปชุบแป้งนะคะ แล้วก็ทอด นี่ค่ะเพื่อนๆ เอาใส่ไว้ใน กระดาษซับให้มัน ซับน้ำสักหน่อยนะคะ ซับน้ำซับน้ำจากหัวหอม จากนั้นค่ะเราก็จะใช้แป้งทอดกรอบนะคะ โรยไป บนหัวหอมนะคะนิดนึง เวลาไปทอดมันก็จะได้กรอบ กรอบนอกนะคะ ข้างในมันก็ยังจะได้หวานๆอยู่ ชุ่มฉ่ำ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะแล้วก็ทอดกัน ระหว่างที่เรานะคะต้มมันฝรั่งนะ เราก็จะมาทำซอสนะคะ น้ำซอสราดนะ ทำแบบง่ายๆค่ะ อันนี้นะคะก็คือหมูนะคะ เราหาซื้อได้ง่ายจากจากที่นี่นะ บีก็จะมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ พอคำสำหรับที่เขาจะกินนะคะ อันนี้บีก็จะเอาต้มลงไปใน ในมันฝรั่งเลยนะ ก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้มันเข้มข้น ให้มันแบบ คล้ายๆมันข้นอ่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทอด ทอดหมูที่เราต้มนะคะ ให้มันแบบว่าเหลืองๆเกรียมๆหน่อยนะเพื่อนๆ ส่วน Kartoffelpüree นะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะทำเราก็จะเอาน้ำออกให้หมดก่อนนะคะ ก็เปิดไฟอ่อนๆไว้นะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ ใส่นมลงไปค่ะ เราก็จะเอาที่บดนะเพื่อนๆบด ใส่พริกไทย ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปประกอบกัน เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ ไปทานด้วยกันค่ะ อร่อยไหมคะ
Dankeschön, sehr gut.
จ้าโอเค <laughs> ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> เวลาที่บีทำอาหารนะคะ บีจะทำแค่ให้แฟนอะทีละจานนะคะ เพราะว่า เอ่อบีกับแฟนอะจะกินไม่เหมือนกันนะคะ คือเราก็กินข้าวนะคะ กินอาหารไทยปกติ ส่วนของแฟนนะคะ บีก็จะพยายามนะคะทำอาหารที่แบบ เอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะทำแต่อาหารไทยให้เขาทานอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ ก็ไม่ก็สงสารเขาอะเพราะว่าเขาก็กินได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบต้องกินตลอด เราก็เลยเออ พยายามนะคะที่จะ ทำอาหารนะคะ เวลาที่ไปตามร้านอาหารอย่างเงี้ยวีเห็นแบบเขาทำอะไรอย่างเงี้ยวีก็จะจำจำมานะคะ ก็มันเป็นสูตรง่ายๆค่ะเพื่อนๆก็เอามาบอกกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนละจ้า สวัสดี Auf Wiedersehen.